เลาะเบิ่งสวนข้าวโพดงามอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาอันนั้น ร่วมทำบุญนำเพิ่นนี่ อยู่วัดนี่จ้ะ แต่ว่าย่างออกมาอันนั้นถ่ายคลิปป่าข้าวโพด เพิ่นใส่สปริงเกอร์สามอัน มึงเนี่ยพี่น้อง ข้าวโพดเพิ่นงามงามนี่ เพิ่นปลูก นาเพิ่นอยู่ไกลอันนั้น ติดกับรั้ววัดจ้ะนี่ ข้าวโพดเพิ่นงามงาม สปริงเกอร์สามอันออก น้ำออกแฮงแฮง โอ้ย นี่ยังไคเนาะจ้ะเนาะ ชุ่มชื่นขนาดเลย ข้าวโพดเพิ่นงามงาม แต่มันถืกแสงแดดเด้อจ้ะเด้อ แสงแดดมันอยากออกใบบ่เขียวแล้ว ธรรมดาข้าวโพดมันก็เขียวนะจ๊ะเนาะ ออก สปริงเกอร์เพิ่นออกจั่งซี้ยังเป็นตามีแฮงเด้ ข้าวโพดมันก็ถืกน้ำ มันก็ย้ายไปหม่องใหม่อีก สะออน สะออน เปียกพุ้น ชุ่มฉ่ำขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ป่าข้าวโพด หลายแฮงพุ้น มันหากถืกแสงแดดเด้อจ้ะ ใส่ขึ้นไปเบิ่งพุ้น สุดทางอันนี้พุ้นละ เห็นพอมุมหมู่อยู่พุ้น นาเพิ่นติดอันนั้นเขตวัด เพิ่นก็ปลูกข้าวโพด งามขนาด ปลูกบ่ทันดนนะจ๊ะนี่ ข้าวโพดถอดยอดคือกันนี่ ส่วนมากหลายแต่ปลูกข้าวโพดถอดยอด เขาบ่ปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์ ข้าวโพดอาหารสัตว์มันบ่ได้ไร่ละจ้ะพี่น้อง ตัวนี้อาศัยว่าไร่ละถอดยอดออก ถอดยอดมันก็มีตัวผู้ตัวแม่เนาะจ้ะเนาะ ถอดยอดออกมามันก็สิเหลือเป็นบางส่วน โอ๊ย ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ ปิ้งมาอีก ไล่มาอีกล่ะ จักแม่นหยัง สิ มาแต่บายโทรศัพท์ขึ้นก็ปิ้งโลด พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งสวนข้าวโพดถอดยอด งามพี่น้อง เขาลงทุนให้เด้อจ้ะนี่ เขาลงทุนให้ มันเหลือเขา เหลือปุ๋ย เหลือค่าปุ๋ยค่าในนี่ เหลือน่ะก็เป็นของเจ้าของบ้านไร่ละก็ได้เด้อจ้ะนี่ ส่วนมากเขาปลูกแต่ข้าวโพดถอดยอด งามเด้อพี่น้อง นี่ ปลูกข้าวโพดถอดยอด พุ้น ทางพุ้น สุดเขตทางพุ้น ทางพุ้นก็ป่าโอ้โห สุดแดนเลยจ้ะนี่ ดูนำผู้ใดยังวะ สะออนนำเขาอยู่ ข้าวโพดงามเนาะจ้ะเนาะ งามแฮง ย่างเลาะมาทางพี้ก่อนจ้ะ ทางตัวนี้ ทางนี้เพิ่นก็นี่ลงไปเขตวัดเนาะจ้ะเนาะ ปลูกข้าวโพด เพราะว่านาเพิ่น นาเพิ่นติดกำแพงวัด เพิ่นปลูกข้าวโพดถอดยอด ช่วงนี้มีแต่สวนเด้อจ้าเด้อ เลาะเบิ่งแต่สวนน่ะ ข้าวโพดสวนนั่นสวนนี่ อยู่ข้างเฮือนนี่ก็สวนคือกัน สวนข้าวโพด กำลังใส่ปุ๋ยอีก กำลังสิงาม มานี่มีโอกาสก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง อย่ารำคาญกันเด้อจ้าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าเพื่อนๆ อยู่ดีมีแฮงกันคนจ้า สวัสดีค่ะ